สำหรับคลิปนี้ พามาชม วัตถุธาตุที่สวยงามที่เรียกกันว่าธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหล สำหรับชิ้นนี้ถือว่าเนื้อสวยงามมาก แล้วก็ละเอียด เป็นสีปีกแมลงครับ สำหรับ ธาตุกายสิทธิ์ชิ้นนี้ ก็รับมาจากพ่อแม่ครูอาจารย์ ก็ถือว่าเป็นวัตถุธาตุที่สวยงามอีกชิ้นหนึ่ง ที่น้อยคนที่จะได้ครอบครอง นี่คือดูครับธรรมชาติ ที่ สวยงามมากแล้วผิวพรรณ มันเลี่ยมเหมือนปีกแมลงครับ นี่ให้ชมกันครับ สำหรับชิ้นนี้ ก็หาดูได้ยากครับ หาดูได้ยากแล้วก็น้อยคนที่จะมี คิดว่า นี่ก็คือได้ รับมอบมาจากพ่อแม่ครูอาจารย์ บอกว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหล ก็ถือว่าสุดยอดครับสวยงามจริงๆสำหรับธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลชิ้นนี้ มี ได้มาครอบครองก็เอามาให้ชมกันครับ ดูครับเนื้อการแตกเนื้อออกมา แล้วผิวสวยมากนะครับ นี่ก็คือชิ้นหนึ่ง ที่พ่อแม่ครูอาจารย์บอกว่าการละครั้งหนึ่งที่ว่าเคยเรียกกันว่าเหล็กไหล ครับแล้วก็มีชิ้นหนึ่งนะครับก็นี่ ก็ถือว่าสวยงาม นะครับ น่าจะ ธรรมชาติมาอย่างนี้ นะครับ นี่ครับวัตถุธาตุกายสิทธิ์ หรือที่คนเรียกกันว่าเหล็กไหลประมาณนั้น นี่เรา ได้รับ <coughs> มอบมาจากพ่อแม่ครูอาจารย์ เราก็เอามาให้ชมกันครับ ถือว่า สวยงามจริงๆครับ ธาตุกายสิทธิ์สองชิ้นนี้ นะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับผู้ชื่นชอบด้านของขลังเครื่องรางวัตถุมงคลต่างๆนี่ได้รับมอบมาจากพ่อแม่ครูอาจารย์ เรียกว่าธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหล แล้วพ่อแม่ครูอาจารย์บอกว่า มันภาวนา รักษาศีล สร้างคุณงามความดีแล้วทุกอย่างก็จะดีดีดีและเทพพรหมหรือผู้รักษาธาตุกายสิทธิ์ก็จะดูแล แล้วก็ทั้งมอบ บอกว่าให้สวดพระคาถาอยู่มันประจำเนืองๆมันทำความดีสำหรับพระคาถาก็ สวดอยู่ประจำว่าอย่างนั้นก็คือพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสกะพะจะบูชาจะบูชาท่าน ผู้ดูแลรักษาธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ทรงฤทธิ์อานุภาพอิสวาสุอิติปิโสภควาเหล็กไหลจะเลื่อนมาจะเลื่อนยิ่งจะเลื่อนดี สิ่งดีๆทั้งหลายจงหลั่งไหลมาหาข้าพเจ้าสัมมะสัมมาสัมมาสัมมะมะอะอุอนะทนะมะทโรจิตตังอิมังนิ นี่ก็มันสวดภาวนาอยู่ประจำเนืองๆและสำหรับธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหล จะ อยู่กับผู้ที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบว่าอย่างนั้นและรักษาศีลก็จะได้มาครอบครองในเมื่อได้มาครอบครองแล้วก็จะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขอยู่ดีกินดีมีโชคไร้โรคและปลอดภัย นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเรามี ได้รับมาจากพ่อแม่ครูอาจารย์ก็นำมาให้ชมกันครับถือว่าสวยงามอีกชิ้นหนึ่งครับวัตถุธาตุนะครับขอบคุณครับที่เข้ามาชมด้วยกันขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย